สร้างความสำเร็จกับธุรกิจ ดรอปริช ต้องเริ่มต้นทำอะไรบ้าง สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมครูกอล์ฟนะครับ ปัจจุบันผมรับราชการครูอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ และก้าวเข้ามาทำธุรกิจ ดรอปริช ควบคู่กันไปด้วยครับ ในผลลัพธ์นะครับจากการทำธุรกิจ ดรอปริช ควบคู่กับการทำงานประจำนะครับ ในระยะเวลา สอง อาทิตย์นะครับ ผมก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนได้ และในปัจจุบันนะครับผมทำธุรกิจ ดรอปริช มา สี่สิบ กว่าวันนะครับ ก็สามารถสร้างรายได้นะครับมากกว่า สี่แสน บาทครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับที่จะมาบอกกับทุกท่านว่าวันนี้นะครับอยากเติบโตและสำเร็จในธุรกิจ ดรอปริช เร็ว คุณต้องเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือคุณจะต้องก้าวเข้ามาเป็นนักธุรกิจ ดรอปริช ครับ วันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณอยากมีรายได้เยอะๆอยากมีรายได้ real time นะครับแต่วันนี้คุณไม่ก้าวเข้ามานะครับเป็นนักธุรกิจของ ดรอปริช แน่นอน คุณจะไม่ได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ข้อที่หนึ่งคือการที่คุณต้องตัดสินใจก้าวเข้ามาเป็นนักธุรกิจ ดรอปริช ครับโดยการช้อปปิ้งโดยการซื้อสินค้านะครับ อะไรก็ได้นะครับที่คุณต้องการนะครับเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งชิ้น คุณก็สามารถเข้ามาเป็นนักธุรกิจ ดรอปริช มีลิงก์นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์เป็นชื่อของคุณเอง คุณสามารถมาเป็นหุ้นส่วน เป็นเจ้าของกิจการร่วมกับเจ้าของบริษัทก็คือบอสกุมภากันครับและข้อที่สองครับสิ่งสำคัญมากๆที่คุณต้องทำก็คือให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ สิบหก ไลฟ์ key สำคัญของบอสกุมภาครับหรือเรียนรู้นะครับไลฟ์สดที่บอสนะครับจัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในห้องคนใหม่และในห้องสอนการทำธุรกิจในทุกๆวันต้องบอกว่าเดิมผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มี mindset นะครับอาจจะไม่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้เพราะถ้าผมนะครับมี mindset ที่สำเร็จได้ผมก็สำเร็จไปแล้วถูกต้องไหมครับยังไม่เคยจับเงินแสนมาก่อนแต่วันนี้ครับผมเปลี่ยน mindset ลาออกจากการเป็นตัวเองเรียนรู้จดไลค์และทำตามวิธีการที่บอสกุมภาบอกในระยะเวลานะครับตอนนี้ก็เฉลี่ยรายได้อยู่ที่อาทิตย์ละ หนึ่งแสน บาทจาก ดรอปริช ได้เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากๆครับเพราะความรู้จะเท่ากับเงินที่เราได้ครับและอีกสิ่งสำคัญนะครับก็คือวันนี้ผมมีโปรเจกต์สามสิบวันจับเงินแสนมีคอร์สสอนทำการตลาดออนไลน์มีวิธีการวิธีทำและมีผู้ที่เข้ามาทำและมีรายได้หลักแสนไปแล้วหลายชีวิตด้วยกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ คุณต้องให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากๆครับ และข้อที่สามก็คือเริ่มต้นในการสร้างรายได้ครับวันนี้คุณเรียนรู้แล้วครับคุณเป็นนักธุรกิจแล้วครับแต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้นในการสร้างรายได้คุณไม่ลุกขึ้นมานะครับในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์คุณนะครับไม่ลุกขึ้นมานะครับในการผลิตคอนเทนต์คุณไม่ลุกขึ้นมาคุยกับลูกค้าครับวันนี้บอสกุมภาบอกว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณมีเงินเยอะๆได้หนึ่งคุณต้องขายเป็นสองคุณต้องมีทีมขายและสามคุณต้องสอนทีมขายของคุณได้เพราะฉะนั้นครับคุณเริ่มต้นมาเป็นนักธุรกิจให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เยอะๆและเริ่มต้นในการลงมือทำแบบเร็วๆแบบแรงๆแบบทีๆทำแบบซ้ำๆผมเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์อาทิตย์ละแสนและมากกว่านั้นคุณก็ประสบความสำเร็จได้ครับวันนี้ใครที่อยากจะมาสร้างความสำเร็จด้วยกันนะครับผมครูก๊อฟยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงยินดีเป็นโค้ชยินดีเป็น mentor ให้กับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมลาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ